ครับ สวัสดีครับ ผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับ หน่วยงานตรวจสอบภายในทำการรายงาน Weekly Report ครั้งที่ สามสิบเก้า นะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ กันยายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ในส่วนแรกนะครับ เป็นการรายงาน Weekly Report ในส่วนของหน่วยงานตรวจสอบภายในและหน่วยงาน WeCare ควบกันเลยนะครับ มาดูที่หน่วยงานตรวจสอบภายในก่อนนะครับ มีการหัวข้อที่หนึ่งครับ เป็นการตรวจนับสินค้าคงเหลือนะครับ ประจำสัปดาห์นะครับ แล้วก็มีการโยกย้ายสต็อก ดำเนินการกำลังวางแผนโยกย้ายสต็อก บางส่วนรวม ซึ่งเกือบจะทั้งหมดนะครับออกไปนะครับ เนื่องจากว่าจะมีการคืนห้อง สามเจ็ดศูนย์สาม นะครับ แล้วก็จะย้าย เจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปในห้องสต็อกนะครับ เมื่อวานพี่ปอแล้วก็ร่วมกับ ไอ ที ก็ทาง หน่วยงานทางของผมก็ได้ช่วยกันในการโยกย้ายสินค้าสินค้าและอุปกรณ์ไอทีบางส่วนออกไปแล้วนะครับ แต่เราจะสรุปสินค้าคงเหลือก่อนนะครับ ว่ามีอะไรมีวีว่านะครับอยู่ห้าร้อยนะครับณปัจจุบัน แล้วก็มีตัวดับเบิลตัวดอลฟินเจ็ดสิบแปดนะครับโคล่าเจ็ดสิบเจ็ดครับ แล้วก็ในส่วน double dose มีอยู่ที่ สามพัน เก้าร้อยสามสิบสาม กล่องนะครับ ต่อมานะครับหัวข้อที่สองเป็นการตรวจสอบการใช้ตารางรถยนต์นะครับ หลังจากที่เรา แจ้งไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วว่าพี่ตีมาดูแลในส่วนของตัวการตรวจสอบการใช้รถยนต์นะครับ ก็ มีการส่งรายงานเข้ามาแล้วครับ ได้คุยกับพี่ตีเรียบร้อยแล้วก็เริ่มส่งมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ ก็จะมีการทำความสะอาดรถยนต์นะครับ ในส่วนนี้ก็จะรับผิดชอบโดยน้องเต้ยนะครับ ต่อมาหัวข้อที่สามนะครับ เป็นการตรวจสอบเงินเดือนนะครับ ประจำเดือนกันยายน ปีห้าเก้านะครับ ผมส่งตัว YouTube ไปแล้วนะครับ และก็ น่าจะไม่มีอะไรนะครับในส่วนของเงินเดือนนะครับ audit ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนงาน audit สัปดาห์หน้านะครับ ก็คือในส่วนของการตรวจสอบค่าใช้จ่ายนะครับ ประจำเดือน กันยายนนะครับ ต่อมานะครับเป็นหน่วยงาน WeCare นะครับ หน่วยงาน WeCare นะครับ เดี๋ยวขอดึงหน่วยงาน WeCare ขึ้นมาก่อนอ่า นี่ที่ report หน่วยงาน WeCare หน่วยงาน WeCare มี ในส่วนรับผิดชอบอยู่สองส่วนนะครับ คือในส่วนของการบริหารหนี้สินและสินทรัพย์นะครับ การบริหารหนี้สินกันก่อนนะครับหน่วยงาน WeCare ในส่วนของการบริหารหนี้สิน นะครับมาบริหารหนี้สิน หนี้สินหนี้สิน การบริหารหนี้สินณปัจจุบันนะครับ เรามีลูกหนี้อยู่สองรายครับคุณราตรีและคุณสามภพนะครับ คุณราตรีนะครับ คงจะชำระเข้ามาในช่วงสิ้นเดือนหรือวันนี้นะครับ ขอเช็ค statement นะครับ ในสัปดาห์หน้านะครับ รวมถึงคุณสามภพนะครับ น้องนุ่นได้โทรเข้าไป ย้ำหรือว่าโทรเข้าไปตามว่าแกชำระเข้ามาหรือยังแกน่าจะลืม แต่แกก็บอกว่าจะชำระเข้ามาวันนี้เช่นกันนั้นขอเช็คนะครับ statement นะครับ เพื่อสรุปในส่วนของคุณราตรีและคุณสามภพเนี่ยในสัปดาห์หน้านะครับ โดยคุณสามภพเนี่ยจะตรงรอบปกตินะครับแต่คุณราตรีนะครับชำระ แล้วหนึ่งครั้งในวันนี้นะครับแล้วก็ต้องชำระอีก ชำระวันนี้เนี่ยคือยอดครั้งเก่านะครับส่วนในชำระในสัปดาห์หน้านะครับก็จะเป็นในส่วนของเดือนปัจจุบันนะครับเนี่ยของคุณราตรีจะมีอีกสองยอดนะครับส่วนคุณสามภพเนี่ยมียอดเดียวนะครับส่วนการรับสายเคสปัญหาอันนี้เราโฮไว้ก่อนนะครับตามที่พี่ก๊อฟแจ้งมานะครับต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของ casino กันบ้างนะครับ audit casino นะครับ audit casino นะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้านะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าครั้งหัวข้อแรกนะครับที่จะทำการ report ก็คือการตรวจสอบนะครับ จำนวน ทั้งยอดเงินและก็ผู้สมัครใหม่ยอดฝากยอดถอน casino ประจำสัปดาห์นะครับ ก็เรามีตาราง ตาราง นี่ครับตารางสรุปนะครับรายวันนะครับ ในสัปดาห์นี้เราไล่มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกนะครับวันที่ยี่สิบหกนะครับมี รายชื่อผู้สมัครใหม่ทั้งสิ้นยี่สิบรายนะครับเป็นเงินสาว หกหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับฝากเข้ามา สามแสน ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับถอนอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด วันนี้ก็กำไรประมาณสักแสนเก้านะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับวันอังคารสมัครใหม่ทั้งหมดสิบหกรายนะครับเป็นวงเงิน สามหมื่นหกพัน นะครับ ฝากเข้ามานะครับ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับถอน หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน วันนี้กำไรวันที่ยี่สิบเจ็ดกำไร สี่แสนสองพัน นะครับ ต่อมาวันที่ยี่สิบแปดคือวันพุธนะครับ สมัครใหม่ทั้งสิ้นยี่สิบเก้ารายเป็นเงิน สามหมื่นสองพัน นะครับและก็ เติมเงินทั้งสิ้น ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับถอน สี่แสน นะครับกำไรอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับในส่วนวันนี้นะครับวันนี้ยอดเข้ามาแต่ยังไม่ทำตารางนะครับยอดเข้ามา วันที่ยี่สิบเก้าคือวันพฤหัสนะครับสมัครใหม่ทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็เติมเงิน ห้าแสนหกหมื่น นะครับแล้วก็ในส่วนของถอนที่ สี่แสนสี่หมื่น นะครับกำไร หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับ นี่ก็เป็น ในส่วนกราฟที่ผมแสดงให้จะเห็นได้ว่านะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราฝากน้อยนะครับไม่เกินแต่ว่าสัปดาห์นี้เริ่มตั้งแต่วันอังคารพุธพฤหัสเนี่ยยอดตีขึ้นมาอยู่ที่ ห้าแสน ทุกวันนะครับแต่ก็ ถือว่าเป็นช่วงสิ้นสัปดาห์แล้วครับในศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้น่าจะมีการฝากเข้ามาในยอดที่สูงพอสมควรนะครับเนื่องจากเป็นสุดสัปดาห์นะครับเออเป็นสิ้นเดือนนะครับแล้วก็เป็นสุดสัปดาห์ด้วยนะครับ ยอดวงเงินน่าจะสูงนะครับต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของตัว สรุปกำไรนะครับก็ต่อเนื่องกันมาจากตัวเมื่อกี้เลยนะครับสรุปกำไรก็ สรุปกำไรนะครับเดี๋ยวขอดูกัน สรุปกำไรนะครับวันที่ยี่สิบหกกำไรแสนเก้านะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดกำไรสี่แสนสองนะครับวันที่ยี่สิบแปดกำไรแสนเจ็ดนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้ากำไรแสนสามนะครับรวมยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าตอนนี้เรามีกำไรอยู่ประมาณสักเก้าแสน สี่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาท ถือว่าในทิศทางที่ดี น่าจะทะลุหนึ่งล้านนะครับ ในสัปดาห์นี้น่าจะทะลุหนึ่งล้านนะครับ หากไม่เกิดอะไรขึ้น แต่จะดูจะดูได้ว่านะครับ ในรอบของการถอนนะครับ วันที่สิบ ยี่สิบเจ็ดเนี่ยถอนน้อยนะครับ เพราะลูกค้ายังรอเล่นอยู่นะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยเริ่มกลับมาถอนมาก เพราะเนื่องจากว่าเขาใส่เข้าไปเยอะก็ถอนออกมาเยอะ แต่ว่าก็ยังถือว่าอยู่ในทรงที่โอเคนะครับ เดี๋ยวรอดูเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของบัญชีฝากถอนทั้งเครดิตและเงินสดของ คุณอาทิตย์รดานะครับ ในรอบวันที่ยี่สิบหกถึงสามสิบนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เป็นหัวข้อ การเคลื่อนไหว statement นะครับณปัจจุบันนะครับ บัญชีเงินสดของคุณอาทิตย์รดาเนี่ยเราอยู่มีวงเงินคงเหลืออยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบแปด บาท ที่พิเศษสุดในสัปดาห์นี้ก็คือว่ามีพี่ก๊อฟได้เอาเงินออกจากบัญชีไปแล้วนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาท เพื่อป้องกันความเสี่ยงนะครับ ออกไปแล้วเมื่อวานนะครับ ช่วงบ่ายๆโอเค ก็ถือว่าเป็นการ play safe นะครับ แล้วก็ในส่วนบัญชีเครดิตนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมีจ่ายบัญชีเครดิตนะครับ ยอดคงเหลืออยู่ที่ สองแสนหกหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะครับ นี่คือบัญชีเครดิต ส่วนเราผมมาสรุปค่าใช้จ่ายนะครับ สรุปค่าใช้จ่ายตั้งแต่ วันที่ สิบหก นะครับ ก็คือครั้งที่ สองร้อยสี่สิบแปด ถึง สองร้อยหกสิบ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาดูกันนะครับ ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายนะครับ ตั้งแต่ครั้งที่ สองร้อยสี่สิบแปด ถึง สองร้อยหกสิบ นะครับ เป็นในส่วนของเติมเงินนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ เป็นการจ่ายปันผลนะครับ เมื่อวันอังคารอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่น อยู่ที่ หกแสนหนึ่งพันสองร้อย สิบหก บาทนะครับ แล้วก็เป็นการเคลียร์ลูกค้าเครดิตอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆจะเป็นค่าตั๋ว ค่าแท็กซี่ ค่าคลิก AdWords อยู่ที่ แปดพัน นะครับ รวมค่าใช้จ่ายนะครับ ทั้งสิ้นนะครับ ในในในช่วงสัปดาห์นี้อยู่ที่ สี่ สองล้านสี่แสนเจ็ด สองล้านสี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบหก นะครับ แล้วก็มียอดเงินฝากจากพี่ปอเข้ามาทั้งสิ้นถึงณเมื่อเช้านะครับ ถึงณเมื่อเช้าอยู่ที่ สองล้านสองแสนเจ็ด หมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนงานที่ยังค้างๆอยู่ผมมาทำกราฟ แล้วก็ สรุป ยอด statement นะครับ เดือนกันยา อ่านะครับ ส่วนที่ยังที่ยังค้างๆแล้วก็นี่ครับนี่คือในส่วนนี้นะครับ ต่อมานะครับ งานค้างที่พี่ก๊อฟ แจ้งให้ทำนะครับ ก็คือการนำพอดกราฟนะครับ ยอด ลูกค้าสมัครใหม่ฝากถอนและกำไรตั้งแต่เดือนมีนานะครับ ตอนนี้ผมรวบรวมข้อมูลมาได้จนถึงเดือนพฤษภาแล้วครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผมมาแยกกราฟแรกเป็นกราฟรวมนะครับ สมัครใหม่ฝากถอนและกำไรนะครับ แต่ว่าอีกกราฟหนึ่งผมมองว่ายอดที่เราต้องการดูก็คือยอดสมัครใหม่แล้วก็ฝากนะครับ ผมเลยแยกกราฟให้นะครับ นี่คือเป็นของในส่วนของเดือนกันยาเอ้ยของเดือนมีนานะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาของเดือนเมษานะครับ นี่ของเดือนเมษา ครับ ผมก็พอดเข้ามานะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นในส่วนของเดือน พฤษภานะครับ เดี๋ยว น่าจะเป็นสัปดาห์หน้าน่าจะทำ มิถุนากรกฎาสิงหากันยาอีกสี่เดือนน่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใน ในส่วนงานที่พี่ก๊อฟอยากจะได้นะครับ แจ้งเข้าไปนะครับ นี่ก็คือภาพรวมนะครับ ส่วนพี่ก๊อฟอยากได้ตารางอะไรเพิ่มเติมนะครับ แจ้งเข้ามาได้ในการตอบกลับ Weekly Report ในส่วนของ casino ได้นะครับ ครับผมขอจบรายงาน Weekly Report นะครับ Audit WeCare และ casino เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ